แล้วนิ่ง
มอบโชคให้เด็กด้วยทาง
เออเออทำเสื้อตัวนี้มีดียังไงคะซอน
คุณเกรียงศักดิ์หันสาเวชนะคะผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์หนังสือจุฬาอีกหนึ่งท่านมอบโชคให้กับเด็กๆเลยค่ะเชิญ
ๆนี่นะคะมันเซ็กซี่
อะไรอ่ะเขียนว่าอะไรอ่านว่าอะไร
ค่ะ เตรียมปรบมือให้พี่ใหญ่นะขอ่งเราด้วย
นี
อ่านว่า
ค่ะ
เสน่ห์บางกอกนะคะเป็นละครของหนูที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ค่ะก็ยังไงก็ขอฝากค่ะที่จริงแล้วเสื้อตัวนี้เนี่ยแบบเขาก็ทำแล้วก็มีพี่พี่แฟนคลับแบบเออที่จริงหนูออกแบบด้วยนะของพี่พี่แฟนคลับอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเสื้อของทางละครค่ะ
จับให้กับมาถึงผู้ใหญ่ก็จับเลยล้วงเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ เดี๋ยวกับธนาคารกรุงเทพนะคะ ค่ะหมายเลขอะไรเอ่ย สิบหกค่ะ
ก็
ทุนการศึกษาหนึ่งพันบาทนะคะ
ของ มาสดๆร้อนๆเลยนี่มาจากกองถ่ายนะคะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับไปถ่ายต่อค่ะ
จากธนาคาร
ไม่มีการซักใช่ไหม
ไม่ได้ซักค่ะก็ใส่อย่างนี้เลยตอนแรกจะเอาเสื้อข้างหน้าไปใส่ข้างหลังเพราะว่าข้างหลังมันมีเว้าค่ะ
กรุงเทพค่ะ
แต่คงเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าคนก็คงรู้นะคะ ก็เลยแบบว่าเอออย่างนี้ดีกว่านะคะ
นี่ทุ่มมากเลยนะโปรโมทละครเอง
ทุ่มค่ะทุ่มสุดๆเลยค่ะ
อืมต้องโปรโมทเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรามีโอกาสเราก็แบบคนเด็กใช่ไหม
แล้วจับให้กับค่ะมอบทุนการ
รักแม่
ใช่จริงหนูมีแฟนค่ะ
ศึกษา สองพันบาทนะ
แฟนคลับ
มุกเดิมมุกเดิมตลอด
คะ
มุกเลยหรอกเรานานๆออกอากาศที ใครยังไงก็ฝากละครด้วยกันค่ะ
แม่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะมอบโชคอีกหนึ่งรางวัลให้กับ
ละครเรื่องอะไรจ๊ะ
เสน่ห์บางกอกทางช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณค่ะขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ศิลปินอมรินทร์ค่ะคุณ วรินทร์อุทกพันธ์ค่ะโอ้โห
ตกตะลึงเมื่อมาถึงบางกอกโลกสวยไม่ยอมผ่านวันนอกเราไกล
อยากได้ใช่ไหมเบอร์อะไรคะ สามสิบสามโอ้โหเด็กผู้ชายได้ตุ๊กตาหมีอีก
อ่า พอ โอเคค่ะ
ขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่ง
แล้ว